สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2568 แล้วนะครับ แล้วก็สถานการณ์ภาพรวมในส่วนของราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ ราคาก็ยังคงไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังคงไต่ขึ้น ในส่วนของสถานการณ์นะครับ ล่าสุดในเรื่องของด่านชายแดนนะครับ ล่าสุดแถวจังหวัดสระแก้ว เริ่มจะมีสัญญาณในเรื่องของการเปิดด่านนะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของการเปิดปิดด่านนี่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ เราในฐานะคนที่ทำมันสำปะหลังก็จะมองว่าเป็นผลดีนะครับ เนื่องจากไม่สามารถจะนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านได้ แต่ในขณะเดียวกันในส่วนของพี่น้องเกษตรกร รายอื่นนะครับ ที่เขามีการค้าขายกับทางด้านประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยเฉพาะตลาดบริเวณชายแดน ก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างจะหนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มที่จะมีสัญญาณในเรื่องของมาตรการการผ่อนปรนในเรื่องของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกยอมให้รถในการขนส่งสินค้าเนี่ยเข้าออกได้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดนี้ยังไม่ยืนยันนะครับ แต่ว่ามีสัญญาณนะครับ เนื่องจากมีข้อเรียกร้องจากหลาย ๆ ฝ่าย ได้รับความเดือดร้อนจากการปิดด่านนะครับ ซึ่งสถานการณ์แนวโน้มราคาจะเป็นยังไงนะครับ ในเดือนหน้าเดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ราคามันสำปะหลังในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะมาถึงให้ฟังนะครับ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็ยังคงเป็นช่วงที่มันสำปะหลังออกน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โรงแป้งตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป โรงแป้งก็จะเริ่มกลับมาเปิดเพิ่มมากขึ้น นั่นก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ เดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง ก่อนอื่นฝากไว้นะครับสำหรับผู้สนับสนุนในส่วนของการทำคลิปส.เกษตรนะครับ ก็จะเป็นฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะหมดโปรโมชั่นแล้วใกล้จะสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ปกติซองละ 500 บาท เรามาเอามาแจกจ่ายให้ FC เอาไปทดลองใช้ซองละ 179 บาท แล้วก็พิเศษสำคัญนะครับ มีโปรโมชั่นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือ 1 ซองปกติซองละ 500 บาทนะครับ เอาไปเลยนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่มีการลงพื้นที่ทำคลิปนี้ 5 ซอง 759 บาทนะครับ 5 ซอง 759 บาท หรือ 10 ซองนะครับท่านผู้ชมอยากจะเอาไปใช้เยอะ 10 ซองก็เหลือแค่ 1,500 บาทนะครับ ตกซองละ 150 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่า ซองหนึ่งฉีดได้ 5 ไร่นะครับ แล้วก็ฉีดได้บ่อยตามต้องการ 7 ครั้งฉีดครั้งหนึ่งนะครับ เขียวขึ้นตันตาเห็น แล้วก็ที่สำคัญมีสารที่ช่วยในการแตกตัวนะครับทำให้พืชสามารถที่จะแตกยอดแตกกิ่งได้ดีนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลังข้าวโพด ยางพาราปาล์มน้ำมันใช้ได้หมดนะครับ ฝากไว้ท่านผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถที่จะสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมรับชมผ่านเพจส.เกษตรวันหยุด Official ก็สามารถที่จะ inbox นะครับเข้ามาสั่งได้เลยก็เป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งทีมงานก็จะส่งไปให้ถึงที่ แล้วก็จ่ายตังตอนนี้ของไปถึงนะครับ ฝากไว้นะครับ ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตร โดยส.เกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ราคาในช่วงเดือนสิงหาคมราคาจะเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปตอนนี้โรงแป้งนะครับ อย่างเช่น โรงแป้งที่จังหวัดเลยนะครับ ที่อำเภอเชียงคานเนี่ยซึ่งเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ค่อนข้างจะไล่ราคาขึ้นไปสูงดีนะครับ ก็จะเริ่มกลับมาเปิดในช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาคมนี้ ประกอบกับในส่วนของโรงแป้งแถวจังหวัดชัยภูมินะครับ หลาย ๆ โรงก็เริ่มที่จะกลับมาเปิดหมดแล้ว ในส่วนของโคราชก็กลับมาเปิดเพิ่มขึ้นช่วงนี้เป็นช่วง low season ของมันโซนจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมินะครับ ก็ส่งผลทำให้โรงแป้งมีการขึ้นราคา ค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะแล้วในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะมันเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ 25%ก็อยู่ที่ประมาณ2บาท20 ถึง2บาท25 สตางค์ต่อกิโลกรัมแล้ว สถานการณ์ในช่วงเดือน สิงหาคมนะครับ ยังมองว่าปัจจัยที่จะเกื้อหนุนทำให้ราคามันสำปะหลังขึ้นยังเป็นปัจจัยบวกมากกว่าปัจจัยลบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของโรงแป้งกลับมาเปิดเพิ่ม แล้วก็ในส่วนของการส่งออกนะครับ ก็ยังมีการขยายตัวต่อเนื่องนะครับ เป้าหมาย 7.5 ล้านตันนะครับในปีนี้ แล้วก็ใน 5 เดือนแรกก็ส่งออกไปได้แล้ว 4 ล้านตัน ในขณะเดียวกันสถานการณ์ชายแดนก็ยังไม่คลี่คลาย 100%นะครับ ยังนำเข้ายากอยู่นะครับ ก็จะส่งผลทำให้ของในประเทศมีน้อย ในขณะเดียวกันมันสำปะหลังในช่วงนี้ก็ยังไม่ออกเยอะเท่าไหร่นะครับ และก็ที่สำคัญโรงแป้งหลายๆโรงเริ่มที่จะวิ่งเข้ามาหาในส่วนของลานก็เริ่มที่จะวิ่งเข้าหาพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะนำมันไปขายนะครับ ก็แสดงว่ามีสัญญาณในเรื่องของ ออเดอร์ที่ยังเยอะอยู่ ในขณะเดียวกันในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลัง ราคาภายในประเทศในช่วงนี้ ก็ยังยืนอยู่เหนือ 13 บาทนะครับ 13 บาทกว่าด้วยซ้ำก็คือขยับขึ้นเล็กน้อยด้วยซ้ำประมาณ 13 บาท 20 13 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ปีนี้ไม่ต้องขอมากนะครับ ก็คือขอให้ขึ้นไปประมาณ 14 บาทกว่า 14-15 บาทเนี่ย ราคามันรวมมีโอกาสที่จะแตะ 2 บาทได้นะครับ แล้วก็มัน 30%เนี่ยมีโอกาสที่จะแตะ 3 บาทได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ยังมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับ เป้าหมายมัน 25%ตั้งเป้าไว้ที่2บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะเดียวกัน 30%ก็ลุ้นไปที่ 3 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้บนพื้นฐานในเรื่องของช่วงนี้ของยังคงมีน้อยอยู่ แล้วก็ ความต้องการยังมีสูงนะครับ ก็เป็นไปตามกลไกตลาดในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตย้ำว่าขายถูกจริงนะครับ ที่ขายได้ในราคาถูก ที่ขายได้ในราคาถูก เนื่องจากเราส่งเองนะครับ เราส่งเองแล้วก็ เรา ส่งตรงท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ